สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้เขมชาติ ชาแนล มา ถึงที่ สถานีรถไฟฟ้า มีนบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าหลังจากที่เปิดเมื่อวานนี้ สถานีรถไฟฟ้า ที่เปิดใหม่สถานีมีนบุรีเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเราติดตามรับชมได้เลยครับผม ครับเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ สถานีรถไฟฟ้า นี่ครับตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้ามีนบุรีนะครับนี่ฮะ ก็ได้ดูโครงข่าย ระบบรถไฟฟ้า ขนส่งมวลชนนะครับนี่ครับ นี่คือ แผนที่สถานีตลาดมีนบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นดูนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับ ผมก็จะพาขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับผมลองขึ้นบันไดเลื่อนดูนะครับนี่สถานีมีนบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะ ดูกันครับว่าเป็นยังไงครับผม นี่ครับสถานีก็คือ ตอนนี้ก็คนใช้บริการ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้ครับผมจะพาเดิน มาดูบริเวณภายในนะครับ นี่ด้านบนนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นะครับผม อันนี้คือสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ครับ เอาเลยเหรอ โอเคขอบขอบคุณครับ อย่าอ่าผมขอรีวิวแถวนี้ครับยังยังยังไม่ไปครับพี่ ครับ ยังยังไม่ไปครับพี่แป๊บหนึ่งครับ อันนี้ก็คือที่ สถานีมินบุรีนะครับ นี่ครับผม โอ้โหกว้างขวางนะแต่ว่ายัง ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่ผมจะพามารีวิว อันนี้คือ เป็น สถานีรถไฟฟ้ามินบุรีแล้วก็ไปศูนย์ราชการนนท์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ขึ้นฟรี ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็มีพนักงานพนักงานนะครับ นี่ฮะผมพามาดูด้านนี้หน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางครับโอ้โห สะอาดสะอ้านนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับผม นี่ฮะตอนนี้ก็จะ เวลาเราขึ้นมาก็จะมีการ สแกนนะฮะสแกน ที่เราขึ้นมานะครับว่า เป็นอย่างไรเราต้องสแกนนะครับ ต้องสแกนก่อนนะครับ นี่ครับ ก็เข้าตรงนี้เลยนะครับ อ่า
เดี๋ยวนะเอาใหม่
อ่าขอขออนุญาตสอบถามพี่อ่าเที่ยวเที่ยวแรกเนี่ยกี่โมงถึงกี่โมงพี่ อ่าหมายถึงว่าจนจนถึงที่ว่าเราเราจะปิดปิดอ่าสถานีหมายถึงว่าไม่อนุญาตให้
ค่ะ อ๋อ
ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย
ค่าวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาค่ะ
ครับ
ถึงสามธันวาจะเปิดหกโมงถึงสองทุ่ม
หกโมงถึงสองทุ่มนะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะขยายเวลาปิด
อ๋อ ครับ
อีกที
ตอนนี้ค่าโดยสารยังไม่สรุปใช่ไหมครับพี่ ค่าโดยสารหมายถึงว่าจากสถานีมินบุรีไปศูนย์ราชการเนี้ย
ค่ะ
ยังยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ยังไม่สรุปอะครับ
รอป้ายประกาศก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้ก็คือฟรีฟรีทั้งไปและกลับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับผม โอ้ดีดีมากเลยเนาะหนึ่งเดือนนี้ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะพี่เนาะ <laughs> หนึ่งเดือนนี้ โอ้สิ้นสุดการรอคอย นะครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ ผมสอบถามพี่เขาแล้วนะครับว่าตอนนี้ค่า โดยสารยังไม่สรุปนะครับว่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงผม จะสรุปให้ ทุกท่านนะหรือว่ามาอัปเดตให้ดูว่าค่าโดยสารจากสถานีมินบุรีไปศูนย์ราชการค่าโดยสารเท่าไหร่นะครับก็ ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับแต่ว่าตอนนี้เปิด ตั้งแต่หกโมง ถึง สองทุ่มนะครับนี่ครับหกโมงถึงสองทุ่มตอนนี้ผู้โดยสารทั้งขา ขาเข้าและขาออกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างวันนี้ค่อนข้างคึกคักนะครับนี่ฮะ อันนี้คือขาเข้านะครับ นี่ฮะ นี่ผมถ่ายทำที่ พิบ ตลาดมินบุรีนะครับสถานีมินบุรีนะครับตอนนี้ครับ ก็ทางนี้ก็จะไปศูนย์ราชการแจ้ง นนทบุรีหรือแจ้งวัฒนะนะครับมีทั้งหมดจากนี่ไปถึง ศูนย์ราชการ ก็ประมาณสามสิบสถานีนะครับพี่เขาบอกนะครับเมื่อกี้ผมสอบถามพี่เขาแล้วนะครับก็ตอนนี้ค่าโดยสารยังไม่ได้สรุปนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ก็สมมุติว่าผู้โดยสารจะโดยสารรถไฟฟ้านะต้องผ่านตู้สแกนตรงนี้นะฮะเนี่ย นี่ฮะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับก็ ท่านผู้โดยสารที่ขึ้นมาจากสถานี มินบุรีต้องผ่านเครื่องสแกนตัวนี้ใช่ไหมครับพี่ต้องผ่านนะฮะ นี่ฮะก็คือตรงนี้เป็นที่ จุดตรวจสัมภาระนะฮะเพื่อป้องกันความสูญเสียอะไรทุกอย่างนะฮะนี่ฮะพี่เขาก็คือรักษาความปลอดภัยของสถานีรถไฟฟ้ามินบุรีนะครับขอบคุณครับพี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมว่าจะโดยสารนี่นะครับรถไฟฟ้าดูนะครับ นี่ครับผมได้ บัตรมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็คือ เราจะไปสถานีไหนเราก็มาแตะเพื่อที่หน้าจอนะครับว่าเราจะไปตรงไหนตอนนี้ผมจะไปประมาณกิโลเก้านะ รามอินทรา กมเก้านะครับแล้วผมจะ อัปเดต ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับการขึ้นรถไฟฟ้าของผมวันนี้นะครับเดี๋ยวติดตามรับชมได้ครับผม อันนี้ผมผมก็จะลองแตะดูนะฮะ นี่นะครับผมก็ แตะมาแล้วผมจะขึ้น ไปดูนะฮะไปที่ กิโลเก้านะครับนี่ฮะ ลองลองดูนะครับวันนี้นะฮะว่าเป็นยังไงฮะ นี่ผมก็จะไป กิโลเก้านะฮะอัปเดตดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ตอนนี้ผมขึ้นบันไดเลื่อนแล้วนะครับผม นี่ครับผมขึ้นมาข้างบนก็ อันนี้เป็นสถานีมินบุรีสถานีแรกนะครับที่จะเดินทางไปศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะนะครับ หรือว่าศูนย์ราชการนนทบุรี นี่ครับตอนนี้ก็ ผู้โดยสารเยอะมากนะครับด้านบนนะครับ เยอะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีผู้โดยสารหนาแน่น บริเวณหัวขบวนและท้ายขบวน กรุณาไม่ยืนกีดขวางบริเวณบันไดเลื่อน ขออภัยในความไม่สะดวก Attention please, due to the overcrowded at the front.
นี่ครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินขึ้น ขบวนรถไฟฟ้านะครับเพื่อไปสถานีกิโลเก้านะครับ กิโลเก้าโอเคครับไม่เป็นไรครับจะอยู่รออีกขบวนหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือ
ผู้โดยสารโปรด Attention, please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you.
นี่ครับผมจะขึ้นขบวนนี้นะครับ นี่ครับผม
Attention, please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention, please move inside the train away from door area. Do not lean against
นี่ครับผม
and hold straps,
เข้ามาข้างในแล้วครับลองดู
Thank you.
นี่ครับ ผู้โดยสารเยอะนะครับผม ดูนะครับผมไปลงที่กิโลเก้านะครับ ในวันนี้ลองดูนะครับ
สถานีต่อ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูขอบคุณค่ะ
นี่ก็คือ นี่ฮะ เป็นข้างบนนะครับ
Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the M R T Pink Line system. Thank you.
บรรยากาศข้างบนวิวข้างบนนะครับนี่ครับ นี่ครับก็เป็นสถานีเศรษฐบุตรนะเศรษฐบุตรบำเพ็ญ นี่ครับ
เศรษฐบุตรบำเพ็ญ
นี่ครับ ผม วันนี้ก็ลงที่บางชัน นะฮะลงที่บางชันก็พอแล้วนะครับวันนี้ทีแรกคิดว่าจะไป กิโลเก้าแต่ผมไม่ไปนะก็อัปเดตให้ดูนะว่า วันนี้การขึ้นรถไฟของผมเป็นอย่างไรนะฮะเนี่ย ผมไม่ไป กิโลเก้านะผมตัดสินใจลงที่สถานีบางชันนะก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นนะครับว่า ข้างบนบรรยากาศเป็นอย่างไรนะฮะเนี่ย โอ้โหนะฮะสะดวกสบายมากเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ รับรองได้นะฮะ ว่าสะดวกสบายแน่นอนนะครับนี่ตอนนี้ผมก็ลงไปแล้วลองลงดูนะฮะ นี่ผมลงที่สถานีบางชันแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่ มินบุรีนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้านี่ อ่าสายสีชมพูวันนี้ผมก็ขึ้นเป็นครั้งแรกแต่ว่าถ้าเป็นข้างในสุขุมวิทนี้ผมจะขึ้นบ่อยอยู่นะครับผม นี่ครับ นี่อัปเดตให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับว่าการขึ้นรถไฟฟ้า ของผมสายสีชมพูวันแรกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ ลงมาแล้วครับผม ปกติผมว่าจะไปกิโลเก้าแต่ผมไม่ไปแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานี บางชันนะฮะ นี่ครับ ผมก็จะ ออกไปแล้วนะครับผม ก็คือ อันนี้ก็จะใส่เข้าไปเลยนะฮะ นี่ครับผมก็จะออกไปเลยลงที่สถานีบางชัน ครับแล้วผม นี่นะผมก็ จะลงไป ที่ถ้าถ้ามินมินนี่ผมต้องไปเอาตั๋วที่ไหนตรงนี้
อ่ารับที่รับที่รับที่น้องก็แล้วขึ้นฝั่งนี้ครับผม
รับตรงนี้ได้เลยใช่ไหมพี่ อ๋อขอบคุณมากครับพี่ นี่ครับผมก็อัปเดต จากตรงนี้ผมก็ ลงลงที่บางชันนะผมก็จะไป ที่มินบุรี หยุดให้บริการชั่วคราว อ้าวตรงนี้หยุดให้บริการชั่วคราว เอาตรงไหนเนาะเนี่ย อ่าหยุดให้บริการชั่วคราวนะ เดี๋ยวผมก็ อ๋อใช้ตู้นี้นะฮะ ผมก็จะใช้ตู้นี้แทนนะฮะผมก็จะไป มินบุรี นี่ผมไปตลาดมินบุรีนะ
ฝั่งชานชาลา
ครับ ผมก็จะไปมินบุรี นี่ครับก็รับบัตรตรงนี้นะฮะช่วงนี้ฟรีนะครับผม นี่ฮะ นี่ก็คือเข้าไปก็ไปตลาดมีนบุรีต่อนะฮะ นี่ฮะ ไม่ยากนะฮะง่ายมากนะครับสำหรับไอ้ เนี่ยเราก็จะมาแตะบัตรตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เดินเข้าไป เดินขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ สถานีมีนบุรีเราก็จะเดินขึ้นไป นี่ฮะ ผมว่าจะไปกิโลเก้าแต่ผมไม่ไปนะครับ ผมก็จะ นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ จะไม่ขึ้นบันไดเลื่อนนะก็นี่ให้ นะฮะ บรรยากาศไปชิวๆนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม นี่ฮะ ถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรครับ นี่ครับผม ไม่ใช้บันไดเลื่อนนะครับผมก็ เดินขึ้นชิวๆก่อนนะครับ ออกกำลังกายในตัว ตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานีบางชันนะครับ นี่ฮะ ผม จะไปที่มินบุรี นี่ครับ สบายสบายนะง่ายๆนะครับผม นี่ครับ ผมมา ประมาณ สอง สถานีนะแล้วผมก็ลง นะครับก็อัปเดตให้ทุกท่านได้เห็นว่าการขึ้นรถไฟฟ้าไม่ได้ยากนะครับ เราจะไปไหนแล้วก็ไปเลือกที่ อ่าหน้าตู้นะครับว่าเราจะไปสถานีไหนนะครับ นี่พอขึ้นมาก็มาอันนี้มันจะเป็นระเบียบของเขาเลยนะครับว่ากรุณายืน หลังเส้นเหลืองนะครับนี่ก็จะมี ลูกศรชี้ให้ดูนะครับก็ มีประตูปิดเปิดอัตโนมัติตรงนั้นก็จะเป็น ทางออกนะครับ แล้วก็ หลบให้ผู้โดยสารที่เขาลงจาก รถไฟฟ้า ให้ออกก่อนแล้วเราถึงเดินเข้าไปนะครับอันนี้สถานีบางชันครับผม นี่นะครับ อันนี้รถมาแล้วนะครับผมรถไฟฟ้ามาแล้ว นี่ผมก็จะเดินขึ้นนะครับ บางชัน นี่ผมก็จะ ไปสถานี ตลาดมินบุรีนะครับ แต่ว่าสถานีต่อไปคือสถานีเศรษฐบุตรนะฮะ นี่ฮะข้างหน้านะครับ นี่สะดวกสบายมากเลยครับตัวนี้ นี่นะฮะ
สถานีต่อไป
สังเกตว่า
เศรษฐบุตรบำเพ็ญ
รถไฟฟ้า
Next station
สายสีชมพูนี่จะวิ่ง
เศรษฐบุตรบำเพ็ญ
อ่าเนี่ยฮะ เนี่ยดูนะมันจะไม่มีมี รางเหมือน รถไฟฟ้า สายแถวสุขุมวิทข้างในนะครับตรงนี้จะวิ่งเหมือนกับว่า ใช้ล้อใช้ล้อสองล้อ สองด้านนะฮะประกบ ก็จะมีรางอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ นี่นะฮะอันนี้คือรางนะ ก็ถือว่าสะดวกสบายในการเดินทางของคนชานเมืองนะฮะนี่ฮะ สายสีชมพูเปิด ให้บริการ แล้วนะฮะช่วงนี้ก็ เปิดบริการตั้งแต่เมื่อวานจนจนถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกฮะฟรีนะครับผม
เศรษฐบุตรบำเพ็ญ
ช่วงนี้ฟรีนะฮะใช้บริการกันได้นะครับ ก็ผมก็จะไปที่สถานีมีนบุรีนะครับ นี่ฮะอีกสถานีเดียวนะฮะถึงแน่นอนนะครับ นี่ฮะ ช่วงนี้ฟรี ใช้บริการฟรีนะครับเปิดบริการฟรีนะครับช่วงนี้ครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันได้นะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเจ็ด
สถานีต่อไป
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ตลาดมีนบุรี
ผมก็จะ
Next station
ตลาดมีนบุรีนะครับ
มีนบุรี Market มีนบุรี Market
นี่ครับผมลงแล้วนะครับที่
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออก
นี่นะฮะ ก็คือ โอ้สะดวกสบายมากเลยครับผมนี่ฮะ จะดูนะครับ ตรงนี้ผมก็จะออกแล้วนะครับตรงนี้นี่ฮะ ครับอย่าลืมนะฮะ ก็มาใช้บริการกันเยอะๆนะฮะสะดวกสบายแน่นอนนะครับ อันนี้คือ ที่สถานี รถไฟฟ้าตลาดมีนบุรีนะฮะช่วงเช้านี่คนจะใช้บริการเยอะนะฮะแต่สายๆก็ จะไม่ อ่าค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะอย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับนี่ฮะสะดวกสบายแน่นอนครับรถไม่ติดด้วยนะครับ ข้างล่างก็วันนี้รถไม่ติดนะฮะ เนี่ยปกติรถจะติดนะฮะบริเวณข้างล่างนี้นะครับ แต่วันนี้รถโล่งนะก็เนื่องจากว่า ผู้โดยสารใช้บริการรถไฟฟ้าช่วงนี้ฟรีนะครับ ขึ้นฟรีสามสิบสถานีนะฮะ ขึ้นฟรีวันนี้จนไปถึงอ่าวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ ขึ้นฟรีนะครับ นี่ฮะมีทั้งหมดสามสิบสถานีนะฮะอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ นี่ฮะ หน้าก็แถวหน้าตลาดมีนนี้รถ ไม่ติดนะฮะรถโล่งเลยนะครับเนื่องจากผู้โดยสารส่วนมากตอนนี้ก็ มีการขึ้นรถไฟฟ้านะฮะเพราะว่าช่วงนี้บริการฟรีนะครับอย่าลืมนะครับมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับผม ครับผมเขมชาติ ชาแนล ก็ วันนี้ก็พา เอฟ ซี ทุกท่านมาดูสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็อย่าลืมนะครับรีบมาขึ้นกันนะฮะช่วงนี้ฟรีนะฮะ จนถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแต่ว่าตอนนี้ค่าโดยสาร ทั้งหมดสามสิบสถานียังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะมีค่าโดยสารเท่าไหร่นะกี่บาทนะครับรีบมาขึ้นกันนะครับผมเขมชาติ ชาแนล ก็ขึ้นแล้วนะครับรถไฟฟ้า สายสีชมพูนะครับยังไงก็ ฝาก เอฟ ซี แล้วก็ท่านที่อยู่แถวมีนบุรีแถวคลองสามวาหรือว่าอยู่บริเวณเขตใกล้เคียงนะครับรีบมาใช้นะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องเขมชาติ ชาแนล ด้วยนะครับวันนี้เขมชาติ ชาแนล ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับนี่รถไฟฟ้าสายสีชมพู